แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนาของแม่นางเด้อค่ะเด้อ สำหรับอ่าของแม่นางงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาแนวทางลาวพัฒนาหลุดซะส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะเข้าแต่ของอาจารย์ต้อย นำโชคแล้วก็เลขเด่นหนูน้อยท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้สู่กันต่อนะคะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยฝาก พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมท่านใดที่ อ่าสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์นะคะทักไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ ค้นหาแอดมินหนูน้อยด้วย ไอ ดี ไลน์ เด้อค่ะเด้อ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ หากท่านใดที่จะโทรนะคะเนาะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะติดต่อแอดมินหนูน้อยได้เบอร์โทรก็คือเบอร์นี้เบอร์เดียวท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา อ่าแม่นางหลุดเด้อค่ะเด้อแม่นางหลุดท่านผู้ชม อ่าแม่นางก็ ฝากขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนำท่านผู้ชม อ่าสำหรับงวดนี้ก็สู้กันต่อไปท่านผู้ชม สำหรับคลิปหน้า สรุปลาวพัฒนาทุกเซียนเด้อค่ะเด้อรวมสรุปทุกเซียนทุกสำนักนะคะเจอกันคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยสรุปให้ท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนานะคะของแม่นางประจำงวดวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่หก ทค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แนวทางลาวพัฒนาแม่นางนะคะ เอาจังใดดีเนาะท่านผู้ชมสิไปสำนักใดท่านผู้ชมหมดนี่ สิไปสำนักใดท่านผู้ชมเลือกเอาเด้อค่ะเด้อมักสำนักใดกะ เลือกเอาสำนักนั้นท่านผู้ชม ตอนนี้ที่มาแรงที่สุดก็คืออาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชมงวดนี้ของอาจารย์ต้อยเด่นหนึ่ง ฟันหนึ่งรูดหนึ่งเด้อท่านผู้ชม อย่าพลาดเด้อค่ะเด้อของอาจารย์ต้อยเกาะติดไว้ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเห็นกะเลื่อนเบิ่งคลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแอดมินหนูน้อยลงไปแล้วท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยแหม ก็ยังมี อ่าแม่ เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่ารอ รอหยังน้อบัดนี้ท่านผู้ชม รออีหยังกันน้อ ของอาจารย์ต้อยแหมท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ทันเห็นท่านผู้ชม แนวทางของอาจารย์ต้อย บ่ต้องรอเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแอดมินหนูน้อยปล่อยคลิปไปแต่ว่านแล้วท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อย เดี๋ยวสิสรุปให้อีกคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คุณแม่ แม่ เอฟ ซี พี เอฟ ซี กะยังมาคอมเมนต์ว่า รอ รอหยังน้อบัดที่นี้หนูน้อยก็คือลงไปให้แล้ว เลื่อนดูด้วยนะคะคลิปวิดีโอ ในท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อยท่านใดที่บ่ทันเห็นหนูน้อยลงไปแล้วเด้อค่ะเด้อฝากไปซื้อท่านผู้ชมบ่แม่นเขาปิดลับแล้วบ่ หนูน้อยลงคลิปไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม อ่าบ่ได้กิกบ่ได้กักอาจารย์ส่งมาหนูน้อยก็ลงคลิปไปแล้วท่านผู้ชม เลขวินมีหนึ่งเก้าศูนย์สาม เลขเด่นมีหนึ่งตัวเดียว บนล่างเด้อท่านผู้ชมจับคู่มีหนึ่งสามหนึ่งเก้าสามเก้าสามศูนย์เน้นเจาะคือหนึ่งสามกับหนึ่งเก้าถ้าบ่อยากพลาดรูดเด้อค่ะเด้อรูดเลยนะคะดับบนล่างสองนะคะเลขดับไม่มีในกองฉลากเด้อท่านผู้ชมเน้นย้ำเลขดับไม่มีในกองฉลากรูดหนึ่งเลยท่านผู้ชมตั้งแต่หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า บนล่างไปกลับด้วยไม่ขาดทุนนะคะ หากท่านใดบ่อยากพลาดโหลดเลยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ถ้าเลขอาจารย์หลุดก็แสดงว่าเฮาบ่มีดวงท่านผู้ชม งวดใดเข้าก็บ่ได้นำอาจารย์จักเที่ย เพราะงวดนี้ตั้งใจสิเอานำ พ่อแม่พี่น้อง อย่าเอาแต่สี่คู่นี้เด้อค่ะเด้อ หนึ่งสามหนึ่งเก้าสามเก้าสามศูนย์ คันแม่นแอดมินหนูน้อย เด่นตัวเดียวหนูน้อยสิรูดเลยดิท่านผู้ชม รูดเลยท่านผู้ชมถ้าหนึ่งมายังไงเราก็ ได้ตังค์แน่นอน หนึ่งสามหนึ่งเก้า สามเก้าสามศูนย์ กะ ให้นักไว้ เท่านั้นละท่านผู้ชมถ้า เลขเด่นอาจารย์มา เด่นให้หนึ่งตัวเดียวปานนั้นกะอย่าพลาดเด้อท่านผู้ชม เอา คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ทันเห็นแต่ว่าคลิปหน้าสิสรุปให้อีกอยู่ท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของอาจารย์ต้อย อ่าพ่อแม่พี่น้องก็รอว่าซั่นเด้ ก็บ่รู้ว่ารออีหยังเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือบ่เห็นคลิปที่แอดมินหนูน้อยลง เพราะว่าหนูน้อยลงคลิปไปแล้วท่านผู้ชม เอามาต่อของแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะ เลขวินนะคะเลขวินแม่นาง เบิ่งเทียบ กันเด้อค่ะเด้อเบิ่งเทียบประกอบกันไปท่านผู้ชม ว่าแนวทางตัวเลขเป็นตาลงทุนบ่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นตาลงทุนเฮาก็ค่อยจัดท่านผู้ชมถ้าบ่เป็นตา ลงทุนเฮาก็ถอยเนาะค่ะเนาะเบิ่งประกอบกันไปแต่ละสำนักท่านผู้ชม มีอยู่หาสำนักในช่องแอดมินหนูน้อย เข้าทุกงวดดิท่านผู้ชมเข้าทุกงวดห้าสำนัก เอาไปเทียบกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่ไล่ตาดอกท่านผู้ชม มีอยู่ห้าสำนักเท่านั้น หากท่านใดที่มีแนวทางดีๆเด็ดๆลาวพัฒนาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์ท่านใดที่มีอ่าอยากจะ มาขึ้นเวทีแอดมินหนูน้อย รับเด้อค่ะเด้อรับอยู่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากจะวางแนวทางเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยและกะลาวพัฒนาท่านผู้ชม อยากจะขึ้นเวทีอยากจะแบ่งปัน หนูน้อยทางช่องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกะ ทัก ไลน์มาเลยเด้อค่ะเด้อ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า อ่าถ้าทักบ่เป็นกะโทรเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม มีแนวทางเด็ดๆอยากจะแบ่งปันกะ แบ่งปัน แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ เลขวินแม่นางนะคะงวดนี้ มีหนึ่ง มีเก้า มีสี่ หก ห้า เจ็ด ไปในทางเดียวกันเด้อเด้อล่ะท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยเพิ่นก็มีหนึ่งรูดหนึ่งเนาะค่ะเนาะของแม่นางเพิ่นก็มีหนึ่งเด้ท่านผู้ชมมีหนึ่งมีเก้า วินหกโตก็ได้ท่านผู้ชมลูดไปเลยเพราะว่าเลขเด่นมันชนกันแล้วท่านผู้ชม มันมีงวดหนึ่งอยู่ท่านผู้ชมที่เลขแม่นางกับเลขอาจารย์ต้อยจับวินกันได้เลขเด่นเพิ่นเด้อค่ะเด้อเอามาเบิ่งท่านผู้ชมเลข เด่นแม่นางกับเลขเด่นอาจารย์ต้อยงวดนี้สิจับกันได้บ่ท่านผู้ชม มาเบิ่งท่านผู้ชม เลขติดนะคะเนาะต่อมาก็คือเลขติด ถ้าเลขเด่นสองทันนี่บอลหลุดท่านผู้ชมงวดนี้ ได้คู่เดียวเท่านั้นตัวท่านผู้ชม อ่าเลขติดหกห้าเจ็ด วิ่งรูด เอาบาทที่นี่ท่านผู้ชมวิ่งรูดของแม่นาง มันมีงวดหนึ่งอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า เพิ่งกะแนมเห็นเด้อค่ะเด้อเพิ่งกะแนมเห็นงวด งวดสาม สามเก้าท่านผู้ชม เพิ่งกะแนมสังเกตแม่ เอฟ ซี มันทักมาว่าของแม่นางกับของอาจารย์ต้อยจับกันได้อันนี้ก็คือของอาจารย์ต้อยเด้อท่านผู้ชมอันนี้สิเทียบให้เบิ่งซื่อๆมันมีงวดหนึ่งอยู่ท่านผู้ชมที่จับกันได้ ก็คืองวดที่เก้าสาม เก้าสามสามเก้าแม่ เอฟ ซี มันทักมา คือพ่อเพิ่งก็คือพ่อดินี่ท่านผู้ชมมาที่นี่มาเบิ่งท่านผู้ชมงวดนี้งวดที่ผ่านมาของแม่นางรุดนะคะเนาะของอาจารย์ต้อยเป็นเขาหมด บัดที่นี่มาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม ของแม่นางเด่นวิ่งรูดนะคะให้เบิ่งหมองนี้เด้อค่ะเด้อเด่นวิ่งรูดนี่ ที่เอาไปจับใส่กับของอาจารย์ต้อยก็คือ อ่าของแม่นางเด่นเก้า เด่นเก้ากับแปด นี่ท่านผู้ชมสองตัวนี้เอาไปจับใส่กับของอาจารย์ต้อย ก็สิได้ หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะเนาะได้สองคู่ท่านผู้ชมบ่แม่นคู่เดียว ได้สองคู่เพราะว่าของแม่นางมีสองตัว อ่างวดที่เก้าสาม จับได้อยู่หม่องนี้ล่ะท่านผู้ชมของแม่นางเด่นสามอยู่นี่ของอาจารย์ต้อยเพิ่นเด่นเก้า เก้ากับศูนย์นี่ล่ะท่านผู้ชมจำบ่ผิดนะ น่าจะเด่นเก้ากับศูนย์หรือว่าเก้ากับหยังนี่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยจำบ่ได้ อ่าที่ของอาจารย์ต้อยเพิ่นจับคู่ผิดแต่ว่างวดนั้นของอาจารย์ต้อยเพิ่นเด่นเก้าเนาะค่ะเนาะงวดนั้นอาจารย์ต้อยเพิ่นจับเก้าสี่แม่นบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี่ ถ้าเลขสองสำนักนี่มาท่านผู้ชมก็ลองจับใส่กันเบิ่งแหม อ่าคาเทียบ เพิ่นไปนำกัน ถ้าแยกทางกันไป ก็สิจับบ่ได้เนาะค่ะเนาะบางบางเที่ยแยกทางกันไปคนนึงไปบนคนนึงไปล่างจังซี่มันจับบ่ได้เนาะค่ะเนาะเบิ่งแหม่ท่านผู้ชมลองจับเบิ่งแหม่ อ่าเลขเด่นของแม่นางเพิ่นก็แม่นคือกันอยู่ดิท่านผู้ชมนี่ต้องเบิ่งเด่นวิ่งรูดหม่องหม่องนี้บ่ต้องเบิ่งท่านผู้ชมต้องเบิ่งวิ่งรูดหม่องนี้ เอาไปจับใส่กับของอาจารย์ต้อยลองเบิ่งแหม่ท่านผู้ชมเก้าหนึ่งแปดหนึ่งบัดนี้มันชนกับเก้า เน้นๆหนักๆเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไปเลยท่านผู้ชมเน้นหนักๆวันนี้ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป่าไปจัดเด้อท่านผู้ชมเป่าไปจัด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งทางที่ดีก็คือทางลัดอย่างลูดหนึ่งไปเลยนะคะ จังสี่เนาะค่ะเนาะ เน้นหนักไว้ก็คือหนึ่งเก้า หนึ่งสามหนึ่งเก้าสามเก้าสามศูนย์นั่นแหละท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อยเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นมาแรงเพิ่นจับแม่น ต่อมาก็สิเป็นจับคู่เนาะค่ะเนาะ จับคู่ มีเก้าเก้า อันนี้แม่นางจับให้เด้อค่ะเด้อบางงวดกะเข้าบางงวดกะบ่เข้าท่านผู้ชมสำหรับเลขจับคู่แม่นาง บัดที่นี้ถ้าเลขแม่นางจับคู่ให้ของแม่นางมาตรงๆเด้ท่านผู้ชม ของแม่นางนี่สิวางไว้หลักหน่วย หนึ่งเก้าชนกันแล้วท่านผู้ชมชนกันแล้ว แล้วก็แปดเก้า ชุดสี่ตัวนะคะ สี่หก ห้า เจ็ด อ่ะสำหรับชุดสี่ตัว สี่ตัวสามตัวสองตัวจับวินเอาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจับวินเอาท่านผู้ชม สองตัวสามตัวสี่ตัว หากท่านใดที่จะจับวินสามตัวเนาะค่ะเนาะก็คือ สี่หกห้าสี่หกเจ็ด สี่ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดอยู่หมองนี้เด้อค่ะเด้อเคยแตกสามตัว มาแล้ว ตรงนี้เคยแตกสามตัวมาแล้ว สามงวดท่านผู้ชมสามงวด ตั้งแต่ว่างมากเคยแตกสามตัวมาแล้วสามงวด มองนี่ เคยแตกสามตัวมาแล้วหลายงวดคือกันท่านผู้ชม ถ้าสิวินเอา เอาทั้งหมดนี่ มองนี่เคยแตกสามตัวมาหลายงวดแล้วท่านผู้ชม มองหนึ่งเก้าสี่หกห้าเจ็ดนี่เด้อค่ะเด้อ อ่ะสำหรับแนวทางของแม่นางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันเป็นคือ คืองวดเก้าสามนะท่านผู้ชม มันก็สิได้ หนึ่งเก้านั่นแหละท่านผู้ชมงวดนี้เด่นสุดๆก็คือหนึ่งเก้าบัดที่นี้สองท่านเพิ่นก็จับชนกัน เลขมาจากคนละหม่องที่ท่านผู้ชมมาชนกัน ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งอันนี้แอดมินหน่อยก็เทียบให้เบิ่งตามทางเลข ของแต่ละท่านเนาะค่ะเนาะกะบ่รู้คือกันท่านผู้ชมว่าเลขสิออกตัวใดแอดมินหน่อยเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่ง คลิปหน้าเจอกันคลิปสรุปเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจกาแฟยาสีฟันโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ยาสีฟัน สมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินหน่อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆ ทุกทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ